สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมาพบกันคลิปแรกของช่วงเย็นวันนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นแนวออฟโรดนะครับมีความพิเศษตรงที่มันเป็นล้อขอบ 17 นะครับลูกค้าหลายท่านเวลาซื้อรถเนี่ยรถของรถตัวสูงนะ standard ก็จะมา 17 แล้วนะครับซะส่วนใหญ่ นะครับเช่น Isuzu อะไรพวกนี้ขอบ 17 หมดนะครับ standard เชฟโรเลตตอนนั้นที่ซื้อก็ 17 วีโก้อะไรพวกนี้ก็ 17 หมดนะครับ พวกรีโวนะครับล้อตัวนี้นะครับคุณสามารถไปเปลี่ยนใช้ยางเดิมได้เลย นะครับ เป็นล้อขอบ 17 นิ้วตรงรุ่น นะครับ6รู139.7 นะครับ ใส่ได้กับรถ 6 รูมาตรฐานได้ทุกคัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ มาดูหลังล้อนะ ตัวนี้ นะครับ เป็นล้อขอบ 17 นะครับ งานบ้านเรานะครับ Made in Thailand นะครับ เป็นล้อขอบ 17 นะครับ กว้างตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดูให้นะ กว้างตัวนี้ พอดีมันเมื่อนี้17 กว้าง 8 offset อยู่ที่ 20 นะครับ offset อยู่ที่ 20 นะครับ เป็นล้อบ้านเราผลิตนะครับ Made in Thailand นะครับ น้ำหนักก็หนักอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้แข็งแรง นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ center ball ตัวเนี้ยเขาทำมาใหญ่ นะครับ แล้วก็ไปลดหลั่นกันตรงใส่ปลอกกันสั่นเอานะครับ ถ้าไปใส่กับรถค่ายอื่นที่ดุมกลางตัวนี้มันเล็กกว่านะครับเขาก็ทดแทนด้วยปลอกกันสั่น นะครับ เพราะฉะนั้นล้อตัวนี้ใส่ได้กับรถ 6 รูมาตรฐานทั่วไปได้ทุกคัน นะครับล้อเปล่าผมขายให้ในราคาหลักพัน นะครับ ของเก่าเทิร์นได้ด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรที่ถนนใหญ่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับก็คลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ